เมื่อ Wi-Fi สวีเดนใบ ping เงื้อในรอบล้านปี แกดูดิ 999 บวกแล้วดู <laughs> อยู่ๆใบก็ทะลุไอวอลได้เฉย พอเน็ต ping ปุ๊บละครื้นเครงเลยจ้าทีนี้ ทุกคนดูใบขับรถทะลุไอวอลได้ใบโป <laughs> ดูดิเอ็นดูตัวเองอะ <laughs> จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเน็ตมือถือหรือว่า Wi-Fi ที่สวีเดนเนี่ย จะเร็วแล้วแรงมาก ไม่มี ping ไม่มีค้าง ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่บังเอิญว่าวันเนี้ยป๋าใบอะทำอะไรไม่รู้เกี่ยวกับ Wi-Fi แกเดินสายอะไรไม่รู้อะแกก็เลยเปิดเปิดปิดปิดแล้วดูดิ <laughs> ก็999บวกไปเลยสิคะดูสุดท้ายก็ได้งอเกมเลยเนี่ยใบจะตุยไหมเนี่ยระหว่างรอโหลดเข้าเกมเนี่ย รอดูรอดูค่ะกำลังเชื่อมต่อ <laughs> นี่เข้ามาได้แล้วทุกคนใบยังอยู่ ไหนลองตั้ง ice wall ใหม่ดิ มันขึ้นว่าเน็ตปกติแล้วอะปกติแล้วจริง ๆ ค่ะ ชน ice wall แล้วแตกกระจุย <laughs> ปกติแล้วไม่เหมือนก่อนหน้านี้ ใบโปขับรถทะลุไอวอล